ปัญหาสภาพแวดล้อมของดอยก๊อ การเพิ่มจำนวนประชากรของสัตว์ การเพิ่มความต้องการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อความเป็นอยู่ของสัตว์ จนมีการบุกรุกทำลายป่า เช่น น้ำ อากาศ แร่ธาตุ แหล่งพลังงาน
ข้อ 2 ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ เกิดการละเลย ไม่ดูแลรักษาความสะอาด จึงทำให้ผลเสียตามมา รวมทั้งมลพิษ เกิดการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำการเกษตร
การแก้ปัญหารีไซเคิลวัสดุต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือ การนำสิ่งของที่ไม่สามารถใช้ได้แล้วมาผ่านกระบวนการแปรรูปจนเกิดสิ่งของใหม่
2. ทดแทนวัตถุที่เป็นมลพิษด้วยของจากธรรมชาติ คือสิ่งของบางอย่าง สร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมหรือทำให้เกิดการสิ้นเปลือง ซึ่งเราสามารถใช้สิ่งของชนิดอื่นทดแทนได้
3. ป้องกันไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย คือการดูแลไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย ป้องกันของเสียให้เกิดน้อยที่สุด